อีกเสียง เสรีพิศุทธิ์แนะประยุทธ์ลาออกจากนายก เหตุแก้ปัญหาบ่อนไม่ได้ 14 มกราคม 64 พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์เตมียเวท สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย โพสต์เฟซบุ๊กเป็นคลิปวิดีโอที่เคยได้ให้สัมภาษณ์ถึงการจับบ่อนประตูน้ำในสมัยเป็นจเรตำรวจพ.ศ. 2549 และยังพูดถึงกรณีมีเหตุยิงกันตายภายในบ่อนย่านพระราม 3 และยังบอกว่าตำรวจในท้องที่ก็ยังคงทำงานอยู่เหมือนเดิม คลิปนี้เป็นการตัดต่อระหว่างคำพูดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม โต้ตอบกันเรื่องการแก้ปัญหาบ่อนพนัน และเขียนข้อความระบุว่า คุณประยุทธ์ยอมรับว่าไม่สามารถแก้ปัญหาบ่อนการพนันได้ ไม่มีใครทำได้สำเร็จเพียงคนเดียว ต่อให้100นายกก็ทำไม่ได้ ถ้าทุกคนไม่ร่วมมือกัน ไม่ว่าใครจะเก่งกาจสามารถแค่ไหนก็ทำไม่ได้ทั้งนั้น ทั้งที่มีหน้าที่พัฒนาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรือง ทำให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อย ประชาชนอยู่ดีกินดีมีความสุข มีความรักและสามัคคีกัน เรื่องบ่อนการพนันกระจอกกระจอกแค่นี้ ยังไม่มีปัญญาแก้ไข แถมยังยอมรับว่าแก้ไม่ได้ ผู้นำประเทศแบบนี้จะมีปัญญาไปแก้ไขปัญหาของชาติบ้านเมือง และประชาชนที่มีความสลับซับซ้อนมากกว่านี้ได้อย่างไร ลาออกเสียเถอะ อย่าให้ประเทศชาติเสียหายและประชาชนเดือดร้อนไปมากกว่านี้อีกเลยครับ โพสต์นี้ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย ส่วนใหญ่เห็นเช่นเดียวกับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์และได้มีการแชร์โพสต์นี้ไปมากกว่า 1,000 ครั้ง โดยก่อนหน้านี้ นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์ สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคไทยศิวิไลย์ได้โพสต์ข้อความในลักษณะเดียวกัน ถึงกรณีที่พลเอกประยุทธ์ได้ออกมาขอความร่วมมือประชาชนในการแก้ปัญหาบ่อนการพนัน โดยการลดละเลิกเล่น เพราะการแก้ปัญหาคนเดียวทำไม่ได้ รวมถึงนายกรณ์จาติกวณิช หัวหน้าพรรคกล้า อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้โพสต์เฟซบุ๊กแนะนำการแก้ปัญหาเรื่องบ่อนการพนันผิดกฎหมาย ว่านายกคนเดียวก็แก้ได้ ถ้ากล้าเอาไว้บนโต๊ะ เปลี่ยนส่วยเป็นภาษี นำเม็ดเงินกลับมาใช้เพื่อประชาชน เราเห็นด้วยกับนายกว่าไม่ต้องร้อยนายกหรอกครับ พันนายกก็แก้ไม่ได้ แต่นี่คือโจทย์ที่ผิด โจทย์ที่ถูก คือทำอย่างไรให้การเล่นการพนันเป็นภัยต่อสังคมให้น้อยที่สุด คำตอบคือ การพนันที่มีใบอนุญาตบนโต๊ะอย่างถูกกฎหมาย มีการกำกับดูแล และมีการเสียภาษีให้รัฐเข้าระบบ เพื่อนำเม็ดเงินกลับมาใช้จ่ายดูแลประชาชน แทนการเข้ากระเป๋ามาเฟีย ก่อนแนะแนวทางนายก ชี้ปัญหาบ่อนคนเดียวก็จัดการได้ 14 มกราคม 64 นายกรณ์ จาติกวณิชหัวหน้าพรรคกล้าและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังโพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่า นายกคนเดียวก็แก้ได้ถ้ากล้าเอาไว้บนโต๊ะ #เปลี่ยนสวยเป็นภาษี นำเม็ดเงินกลับมาใช้เพื่อประชาชน ถ้าพรรคกล้าเป็นรัฐบาลเราจะเอาการพนันขึ้นไว้บนโต๊ะเลยครับ ผมคิดว่าวิธีแก้ปัญหาไม่ใช่การขอให้คนร่วมมือเลิกเล่นการพนันแต่การทำให้การพนันอยู่บนโต๊ะโดยมีกฎหมายรองรับและมีการกำกับดูแล ปัญหาสังคมเราคือบ่อนเถื่อนซึ่งเป็นที่มารายได้ของผู้มีอิทธิพลเป็นที่มาของการทุจริตคอร์รัปชันในวงการคนมีเครื่องแบบ การรั่วไหลเงินไปบ่อนถูกกฎหมายในต่างประเทศ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการหลบๆซ่อนๆที่ทำให้เกิดปัญหาการแพร่เชื้อโควิดตามที่ปรากฏ ดังนั้นถ้าตั้งโจทย์ให้คนเลิกเล่นการพนัน เราเห็นด้วยกับนายกว่าไม่ต้องร้อยนายกหรอกครับ พันนายกก็แก้ไม่ได้ แต่นี่คือโจทย์ที่ผิด โจทย์ที่ถูกคือทำอย่างไรให้การเล่นการพนันเป็นภัยต่อสังคมให้น้อยที่สุด คำตอบคือการพนันที่มีใบอนุญาตบนโต๊ะอย่างถูกกฎหมายมีการกำกับดูแลและมีการเสียภาษีให้รัฐเข้าระบบเพื่อนำเม็ดเงินกลับมาใช้จ่ายดูแลประชาชนแทนการเข้ากระเป๋ามาเฟีย ถ้าตามนี้นายกคนเดียวที่มีความกล้าทำได้แน่นอนครับ โพสต์นี้สืบเนื่องจากกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้พูดถึงเรื่องการแก้ปัญหาบ่อนการพนันและยาเสพติดเมื่อวันที่ 13 มกราคม 64 โดยระบุว่าวันนี้ยังคงมีประชาชนลักลอบไปเล่นการพนันอยู่ทั้งในรีสอร์ทและโรงแรมซึ่งมีการจับกุมได้ในทุกวันดังนั้นต้องหาวิธีการให้คนไทยลดและเลิกเล่นการพนัน โดยผู้ที่ติดการพนันเปรียบกันว่าเสียหายยิ่งกว่าไฟไหม้บ้านหรือโจรปล้นบ้านก่อให้เกิดปัญหาเรื้อรังและทำให้ครอบครัวไม่มีความสุข จึงต้องขอความร่วมมือจากทุกคนเพราะเรื่องนี้ไม่มีใครที่จะทำให้สำเร็จได้เพียงคนเดียวโดยร้อยนายกก็แก้ไม่ได้ ไม่ว่าใครเก่งกาจสามารถก็แก้ไม่ได้ ผมไม่ได้นับว่าเก่งที่สุดแต่มีความตั้งใจเจตนารมณ์อันบริสุทธิ์ที่จะทำทุกอย่างให้ได้แต่ทั้งหมดต้องให้ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนจะโทษใครไม่ได้ถ้ามัวแต่โทษกันไปกันมาก็แก้ปัญหาอะไรไม่ได้ความร่วมมือไม่เกิด คลังให้อีก คนละครึ่ง มีสิทธิ์รับเงินเพิ่มจากโครงการเราชนะ จากสถานการณ์โควิด -19 กลับมาระบาดระลอกใหม่ ทำให้หลายภาคส่วนได้รับผลกระทบ รัฐบาลเตรียมออกมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ โดยเตรียมเสนอโครงการเราชนะ เข้าครม.ให้พิจารณาในวันที่ 19 มกราคมนี้ ซึ่งโครงการดังกล่าวจะแจกเงินเยียวยาให้คนละ 3,500 บาท เป็นเวลา 2 เดือน สำหรับโครงการเราชนะ ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจะต้องมาลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน หรือเว็บไซต์ที่คลังเปิดไว้ที่ www.raochana.com กำหนดระยะเวลาลงทะเบียนเร็วที่สุดภายในสิ้นเดือนมกราคม และผู้ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์จะสามารถกดเงินจากตู้ ATM ในเดือนแรกได้อย่างช้าสุด ไม่เกินสัปดาห์แรกของเดือนกุมภาพันธ์ 64 ครอบคลุม 2 เดือน ด้านนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยถึงมาตรการดูแลประชาชนผ่านโครงการเราชนะ ที่จะจ่ายเงินเยียวยาสำหรับการระบาดของโควิดระลอกใหม่ 3,500 บาท มีระยะเวลา 2 เดือน ระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ 64 ซึ่งคาดว่าจะดูแลครอบคลุมพี่น้องประชาชนได้ถึง 30-35 ล้านคน ในเบื้องต้นจะมีการเปิดให้ลงทะเบียน ส่วนการรับเงินแบ่งเป็นการรับผ่านระบบพร้อมเพย์ ส่วนผู้ที่อยู่ในโครงการคนละครึ่ง แล้วมีรายได้น้อย เข้าข่ายได้รับสิทธิ์ ก็จะได้รับเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เลย ซึ่งการเบิกจ่ายเงินจะเป็นการเบิกใช้เงินสด หรือนำไปใช้ต่อในโครงการคนละครึ่งได้ โดยหลังจากนี้จะเห็นความชัดเจนหลังจากเสนอครม.ในสัปดาห์หน้า อย่างไรก็ดีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะได้รับสิทธิ์ทั้งหมด ส่วนพ่อค้าแม่ค้าแม้จะอยู่ในโครงการคนละครึ่งที่มีรายได้น้อย ก็สามารถลงทะเบียนรับเงินผ่านโครงการเราชนะได้ รวมไปถึงวินมอเตอร์ไซค์ แท็กซี่ ผู้ส่งอาหารเดลิเวอรี่ ก็สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้เช่นกัน วิธีการลงทะเบียนในรอบนี้จะพยายามไม่ให้ยุ่งยากเหมือนที่ผ่านมา จะใช้เฉพาะข้อมูลและเลขบัตรประชาชน ส่วนข้าราชการหรือหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ลูกจ้าง แรงงานที่อยู่ในระบบประกันสังคม ซึ่งได้รับการช่วยเหลือแล้ว ก็จะตัดส่วนนี้ออก ด้านโครงการคนละครึ่ง จะมีการขยายระยะเวลาของโครงการออกไปอีกหรือไม่นั้น ยังไม่ได้ข้อสรุป แต่จะพิจารณาเป็นรายไตรมาส เนื่องจากการท่องเที่ยวยังไม่กลับมา เศรษฐกิจยังต้องพึ่งการบริโภคและการท่องเที่ยวในประเทศ นุกสุทธิดา ช้ำ บ้านให้เช่า เละ แถมเจอของผิดกฎหมายเพียบ 13 มกราคม 64 นางสาวสุทธิดาเกษมสันต์ ณ อยุธยา หรือนุก อดีตนักร้องชื่อดังยุค 90 พานายธีรศักดิ์พันธุจริยาหรือโก้หน้าเด้ง ถ่ายคลิปผ่านอินสตาแกรมชื่อนุกสุทธิดา ความยาวเกือบ 35 นาที พาดูบ้านของตนเองย่านลาดพร้าว บนเนื้อที่ประมาณ 1 ไร่ ที่ปล่อยให้คนมาเช่าได้เพียง 2 เดือน โดยเขียนแคปชั่นว่า ไม่มีอะไรจะพูดค่ะ โดยนุกและโก้ได้พาเดินชมบ้านตั้งแต่บริเวณหน้าบ้าน รอบตัวบ้านที่มีผู้เช่า มีการก่อสร้างโครงและสร้างห้องขึ้นมาใหม่ และภายในพบถุงมือยางสีฟ้าจำนวนมาก และสารเคมีสีฟ้าติดทั่วบริเวณบ้าน จากนั้นได้พาไปดูด้านหลังบ้าน ปรากฏพบว่าห้องที่ใช้เป็นห้องคนงาน ได้ดัดแปลงเป็นสตูดิโอห้องถ่ายทำรายการ และยังพบเครื่องซักผ้าอีกจำนวนมาก ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขียนไว้ว่า อายัด ซึ่งเป็นของกลางในคดีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้ามาจับกุมผู้เช่าไปก่อนหน้านี้ ในช่วงการถ่ายคลิป นุกได้บอกว่า สภาพบ้านซึ่งไม่ได้มาดูแค่ 2 เดือน หลังจากเมื่อ 2 ปีที่แล้วก็มีคนจีนมาเช่าบ้านแล้วทำพังเละ ล่าสุดต้องขึ้นโรงพักอีก เพราะมีคนเช่า ตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องสงสัย ถูกเจ้าหน้าที่คุมตัวอยู่ ครั้งนี้พังเละหนักกว่าคราวที่แล้วเท่าตัว พังตั้งแต่ทางเข้า นอกจากไม่จ่ายค่าเช่าตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมา ยังมีค่าน้ำค่าไฟอีก 80,000 บาทแล้ว ซึ่งตัวนุกไม่อยากรับผิดชอบ จึงได้เจรจาไกล่เกลี่ยที่สน.วังทองหลาง และขอเข้าค้นบ้านในวันนี้ แต่ก่อนที่นุกจะเข้ามาค้นบ้าน ตำรวจได้เข้ามาค้นบ้านก่อน เพราะตอนปรึกษากับตำรวจ รองสืบได้เข้ามาในบ้าน แล้วพบคนเสพยา ตำรวจจึงได้จับกุม นำตัวไปสอบปากคำ และพบสิ่งผิดกฎหมายในบ้าน เป็นการกระทำผิดกฎหมาย พอนุกรู้ก็รีบเข้าแจ้งความทันที และขอยกเลิกสัญญาเช่าทั้งหมด นุกยังเล่าว่าผู้ที่ทำสัญญาเช่าเป็นแม่ของคนที่มาอยู่ในบ้าน และถามตลอดในคลิป เมื่อเห็นสภาพบ้าน ว่าแล้วจะรับผิดชอบให้บ้านกลับมาสภาพเดิมให้นุกยังไง โดยบ้านหลังนี้มี 3 ชั้น ทุกชั้นเต็มไปด้วยสารเคมีสีฟ้า และได้มีการนำวอลเปเปอร์มาปิดทับกำแพงไม้สักราคาแพง และยังมีการต่อเติมระบบไฟให้เป็นแสง black light เปลี่ยนผ้าม่าน และตกแต่งภายในห้องเสมือนเป็นห้องปาร์ตี้ ในช่วงการถ่ายคลิป นุกได้บอกว่าตัวเองจะเป็นลมเมื่อเห็นสภาพบ้านเป็นระยะระยะ สบค.เปิดตัวทีมโฆษกคนใหม่ ดีกรีอดีตนางสาวไทย 14 มกราคม 64 นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 หรือ สบค.เปิดเผยในช่วงท้ายหลังการแถลงสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิด -19 ประจำวันว่า วันนี้ขอแนะนำทีมโฆษกสบค.ที่จะเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันทำงานของประเทศเพิ่มอีกคน ขอแนะนำแพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์หรือหมอเบิร์ต จิตแพทย์ ที่จะมาช่วยกันนำเสนอชุดข้อมูลต่างๆที่จะเกิดขึ้น โดยตนเองอาจจะมีภาระงานเพิ่มขึ้น เช่นการออกภาคสนาม เพื่อไปสัมผัสกับปัญหาที่เกิดขึ้น โดยนายแพทย์ทวีสินระบุว่า แพทย์หญิงอภิสมัยเคยเป็นจิตแพทย์ของโรงพยาบาลศรีธัญญา เป็นอดีตนางสาวไทย และอดีตผู้ประกาศข่าว และเป็นรุ่นน้องของนายแพทย์ทวีสิน ซึ่งแพทย์หญิงอภิสมัยผ่านงานในเรื่องการทำรายการและผู้ประกาศข่าว เป็นคนที่มีทักษะในเรื่องของการสื่อสารเช่นเดียวกัน คงได้มีส่วนที่จะเข้ามาช่วยทำความเข้าใจในเรื่องต่างๆให้กับพี่น้องประชาชน นายแพทย์ทวีสินระบุเพิ่มเติมว่า ตนเองจะไปรับผิดชอบภาระในส่วนอื่นต่างๆเพิ่มขึ้น อาจจะต้องออกพื้นที่ภาคสนาม ไปสัมผัส รับทราบปัญหาจริง และมานำเสนอ ช่วยทำให้เติมเต็มข้อมูลเพิ่มขึ้น เพื่อการต่อสู้กับโควิด -19 และขอขอบคุณประชาชนที่ร่วมมือร่วมใจกัน จึงต้องให้ทุกคนทุกด้านมาช่วยกันดึงกราฟตัวเลขของผู้ติดเชื้อลงให้ได้ อย่างไรก็ตาม ตอนนี้ขอเวลาแพทย์หญิงอภิสมัยได้ศึกษารายละเอียดชุดข้อมูลต่างๆก่อน สำหรับประวัติของแพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ จบการศึกษาปริญญาตรีจากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น วุฒิบัตรผู้เชี่ยวชาญสาขาจิตเวชศาสตร์ ภาควิชาจิตเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล และได้เข้าทำงานที่โรงพยาบาลศรีธัญญา กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข จังหวัดนนทบุรี จากนั้นได้เข้าประกวดนางสาวไทย ประจำปี 2542 ได้รับตำแหน่งนางสาวไทยคนที่ 36 ได้เป็นตัวแทนนางสาวไทยไปประกวดนางงามจักรวาลปี 1999 ที่ตรินิแดดและโตเบโก โดยเป็นนางสาวไทยคนสุดท้ายที่ได้ไปประกวดนางงามจักรวาล จากนั้นได้เป็นผู้ประกาศข่าวสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ต่อมาได้เป็นพิธีกรรายการ เพราะฉันคือผู้หญิงทางช่อง ITV ปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการศูนย์จิตรักษ์กรุงเทพ โรงพยาบาลกรุงเทพ